ดาราสาวสุดแซ่บคลั่งรักสามี CEO ถึงขั้นอวยออกสื่อแบบนี้ ชีวิตครอบครัวในตอนนี้บอกเลยว่าสมบูรณ์แบบสุดๆ สำหรับนักแสดงสาวคนสวยแป้งอรจิรา กับสามีนักธุรกิจชาวสิงคโปร์ไรโอเนลรี และตอนนี้ทั้งคู่มีโซ่ทองคล้องใจกันแล้วหนึ่งคน คือน้องเรลที่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงวัยที่กำลังน่ารักน่าชัง ขึ้นแท่นเป็นสาวน้อยขวัญใจของใครหลายๆคน ล่าสุด 31 มีนา แป้งได้ออกมาเป็นแขกรับเชิญในรายการคนอวดผัว มีปุ้มปุ้ยพรธิดาเป็นพิธีกร บางช่วงบางตอน แป้งได้เผยสถานะความสัมพันธ์กับสามีว่า ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เป็นเพื่อนกัน เลื่อนจากสถานะเป็นสามี ขยับสถานะในช่วงโควิดระบาด เป็นเพราะความเหงา มีลูกสาวสุดน่ารัก ที่ทำเอาสาวแป้งยอมรับว่าตัวเองเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้น